ก็เห็นมีเพื่อนๆเม้นเข้ามาหลายท่านผมก็เลยสั่งมารีวิวนะครับสำหรับพัดลมไร้สาย8นิ้วของTanzuนะครับผมจะสั่งตัวเปล่ามานะครับในราคา400กว่าบาทมาพร้อมกับที่ชาร์จแบตเตอรี่1อันนะครับตัวพัดลมก็จะทำด้วยโลหะซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ตัวฐานด้านล่างที่เสียบแบตเตอรี่จะเป็นพลาสติกนะครับก็เป็นพัดลมพกพาไร้สายขนาด8นิ้วนะครับส่วนตัวใบพัดก็เป็นขนาด7นิ้วในตอนใช้งานเราสามารถปรับขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับพัดลมตัวนี้ก็มีความเร็วได้2ระดับตัวนี้จะเป็นความเร็วระดับ1ฟังจากเสียงและแรงลมก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความเร็วระดับ2นะครับ หากผมเปิดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมก็เลยมาเปิดใส่เสื้อแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือผมเปิดระดับ2เลยเปิดเบอร์2เลย เทียบกับพัดลมบ้านปกติขนาด12นิ้วนะครับอันนี้ผมเปิดเบอร์3สำหรับเสียงตอนใช้งานเมื่อผมเปิดเบอร์2นะครับก็จะประมาณนี้เลย สำหรับพัดลมตัวนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งแบตก้อนเล็กก้อนใหญ่ขอให้มันช็อกเก็ตเหมือนกันเสียบได้เหมือนกันไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับทุกครั้งที่ผมรีวิวอะไรก็ตามก็จะมีคำถามมาว่าใช้งานได้นานไหมใช้งานได้กี่ชั่วโมงจากที่ผม test สำหรับพัดลมTanzuตัวนี้เมื่อผมเปิดเบอร์1ก็จะกินกระแสอยู่ที่7วัตต์นะครับกินไฟอยู่ที่7วัตต์ส่วนเบอร์2ก็จะกินไฟอยู่ที่10วัตต์นะครับตามสูตรคำนวณทางไฟฟ้า V คูณ A เท่ากับวัตต์ในคลิปผมใช้แบต15เซลล์หรือว่า6แอมป์ตามสูตรและแบตตัวนี้สามารถจ่ายไฟฟ้าได้126วัตต์ชั่วโมงเปิดพัดลมเบอร์1กินไฟ7วัตต์ก็สามารถเปิดได้18ชั่วโมงเลยนะครับไม่ว่าจะแบตเล็กแบตใหญ่ก็กินไฟเหมือนเดิมแบต2แอมป์เปิดได้6ชั่วโมงแบต4แอมป์เปิดได้12ชั่วโมงหากแบต4แอมป์หรือว่า10เซลล์เปิดได้ไม่ถึง12ชั่วโมงก็แสดงว่าแบตเตอรี่มันมีความจุไม่ถึง4แอมป์นั่นเองเรื่องรื้อเรื่องแกะเนี่ยผมถนัดสำหรับภายในของเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับภายในก็จะใช้มอเตอร์ขนาด545 24โวลต์ วงจรก็ต่อแบบง่ายๆนะครับแค่ต่อมาจากสวิตช์แล้วก็ต่อตรงเข้ามอเตอร์แค่นั้นไม่มีอะไรมากส่วนเบอร์1ก็ใช้ R ขั้นเป็น R ขนาด10โอห์ม10วัตต์สำหรับใบพัดก็จะทำด้วยเหล็กนะครับส่วนประกอบหลักๆก็จะเป็นโลหะส่วนขั้วแบตก็จะเป็นพลาสติกมันต้องเป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ในราคา440 กว่าบาทนะครับหรือว่าซื้อมาพร้อมแบตก็เพิ่มตังไปอีกนิดหน่อยก็ประมาณสัก800กว่าบาท ซื้อตัวเปล่าก็จะแถมที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้ในกล่องด้วยหรือว่าเราจะซื้อแบตแยกจะซื้อพร้อมแบตก็ดูราคาตามตารางนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ที่ผมใส่เอาไว้ด้านล่างด้านใต้คลิปและก็ที่คอมเมนต์ปักหมุดคลิกเข้าไปดูราคากันก่อนได้นะครับก่อนสั่งซื้ออะไรก็ดูรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้สำหรับผมเองผมจะมองว่าคุ้มค่านะครับเพราะว่าเวลาเราไปทำงานในสถานที่ต่างๆที่มันไม่มีไฟฟ้านะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมือไร้สายและก็พัดลมก็เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งในการทำงานให้มันลื่นๆหน่อยนะครับอากาศร้อนๆจะได้ สบายๆนะครับก็ลองดูครับลองพิจารณาซื้อมาใช้งานกันดูนะครับ400กว่าบาทสำหรับตัวเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆมีแบตอยู่แล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆมีแบตอยู่แล้วแน่นอนก็ซื้อตัวเปล่ามาเลยครับไม่ต้องคิดมาก400กว่าบาทก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวไฟสปอตไลท์ของTanzuตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ราคาเดียวกันเลยนะครับ400กว่าบาทเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ